ดูน้องนะคะ คิตตี้กินหยัง
กี่กินข้าว
ตี้กินหรือยัง
กี่กินข้าว
แล้วก็ราดด้วยน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ตามด้วยน้ำแล้วก็ผักค่ะ น่ากินไหม โอเค ไปค่ะ กินข้าวกันค่ะ โอเค ไปค่ะทุกคนค่ะ กินข้าวกันค่ะ ไข่พะโล้ของไก่ น่ากินไหมคะ ไปค่ะ
กินค่ะ
เอ้า ไปกินข้าวค่ะ
นี่จะเป็น
หมูด้วยสิลูก หมูอ่ะ หมูเด้งๆเลยนะ นุ่มนิ่มมาก อิ่มก่อนพ่อไหมอ่ะ เยี่ยมเลย <laughs> โอ้ ร้อน ร้อน ตักน้ำมาไว้กิน
ร้อน
<laughs> เป่าหน่อยไหมเรา ผมโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ ดูสิครับ โอ้ย ตีหน่อย ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ ใจมาพร้อมกับเจ้าคิตตี้นะคะ ทุกคนจำเจ้าคิตตี้ได้ไหมคะ กระต่ายตัวที่เราเลี้ยงไว้ที่บ้านเนาะ ปกตินะคะ แต่ก็จะไม่ได้ปล่อยน้องเขาวิ่งเล่นนะคะ ไม่ได้เลี้ยงเหมือนสุนัขนะคะ ก็จะมีพื้นที่ให้น้องเขาอยู่ แต่ว่าวันนี้นะคะ ก็พาน้องเจ้าคิตตี้น้อย น้องต่ายนะคะ มาสวัสดีทุกคนก่อนนะครับ ดีๆ มังคีโพ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม <laughs> มากินถูเลย ก็ว่าทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแต่จะทำเมนูหมูหมูนะคะ จะทำเมนูอะไรนะทุกคน แต่คิดว่าน่าจะเป็นเมนูล้างตู้เย็นนะคะ เพราะมันมีหมูอยู่ในตู้ แต่ก็เลยคิดว่าจะทำเมนูล้างตู้เย็นนะคะ ก็เลยว่าจะทำเมนูไข่พะโล้หมูตุ๋นค่ะทุกคน เมนูง่ายๆที่ทำแล้วก็กินได้แบบเรื่อยๆนะคะ ลื่นคอนะคะ โอเค เดี๋ยวเราอะค่ะ พาเจ้าคิตตี้เนาะ ไปไหม คิตตี้ ไปเฮ็ดกับข้าวกับแม่บะ ดูทุกคนดู เดี๋ยวไต่นะคะ เข้าครัวนะคะ ไปทำอาหารทำกับข้าวดีกว่าเนาะเดี๋ยวให้เจ้าคิตตี้นะคะเข้าไปวิ่งเล่นดีกว่า ไปคิตตี้เราไปทำอาหารดีกว่าปะ ไม่นะ
คือเราปาดเสร็จแล้ว คือเราปาดเสร็จแล้ว
โอ้เฮียใส่น่องเลย
เราจะกินก็ ตาจะมาก
อะไรมันกิน ติกินอะไร กินแอปเปิล
แป๊บผม สวัสดีครับผมชื่อจิจี้นะครับผมมาจากญี่ปุ่นครับ
น้องหนูเป็นตัวผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงชายครับ
เนอะ ดื้อไหม
ไม่ดื้อครับ
เอาละมือเจ้าผู้ใดแล่นอะไร
<laughs> พี่ตี เบบี
เดี๋ยวดูน้องนะคะ คิตตี้กินหยัง
กินข้าว
ตี้กินนี่ยัง
กินข้าว
คิตตี้
เป็นแต่
ตี้กินหยัง
จะเอ
ตี้กินข้าวเหนียว
จะเอ
ยับออก บังแม่สิบังน้องกินข้าวอันน้องสิออกมาได้นั่น
ปิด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 
ใหญ่กวนเนาะ
จะออกมานะ ปิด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  ปิดปิดปิดเปิดกินข้าว กินข้าวเดี๋ยวประตูจะหักนะ อีติอีติตีจุดจุด
เบิ้งได้เห็นไหนน้อง
มานี่เร็วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เบิ้งอย่าไปเฮ็ดให้น้องเบิ้งเอามือออกแม่สิเบิ้งน้องกินข้าว
สวัสดีค่ะฉันชื่อว่าคิตตี้นะ ไม่ แกะ
ไปกินข้าวเลยบ่ต้องเลยเนี่ย
แม่แจกแกงโมให้แบบ ไปเอ้ยอย่าออกครับ จะออกผลหนูแน่มากเลยครับ ปิด
อย่าว่าให้ออกแล้วปิดไว้แล้ว ขอออกหน่อยอย่าไป
ดูให้ด้วย อุ้ย ห้วย อุ้ยกัดมือข่อย
อย่าเห็นให้ยาย
มันกัดมือน่ะ
ได้แล้วนี่
มือน่ะ
ได้การมองใด
มือ
<laughs> มันสิแล่นออกไปหรอก
ไม่ดอก
อย่าเฮ็ดให้น้อง
ก็น้อง
โอ้ นั่นน่ะ
ห่วย ห่วย เจ้าจะกัดมือข่อยดิ
ทุกคนคะหมูที่อยู่ในตู้เย็นนะแต่เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแต่จะเอามา ลงไปทอดก่อนให้มันพอไข่ออกนะคะทุกคนไม่ว่าพอเหลือว่า น้อย ทุกคนเราจะพาทุกคนมาเอาผักชีเอารากผักชีไปใส่นะคะ โอ้ยว่าแล้วแต่ลืมอะไร ลืมผักคะน้า พอไหมคะ โอเค หอมแบบ ขาดไม่ได้เลยนะคะคือรากผักชีนะทุกคน หอมมากเลยค่ะหอมหอมโอเคนี่เราได้ผักชีแล้วไปใส่ เครื่องพะโล้ของเรากันต่อค่ะไปกันค่ะ รากผักชีแล้วก็นี่นะคะรากผักชีแล้วก็กระเทียมเนาะ ใส่เลย อันนี้เป็นเครื่องต้มพะโล้นะคะเครื่องต้มพะโล้เนี่ยเขาจะจัดชุดให้ อันนี้เป็นผงพริกไทยเม็ดนะคะทุกคน เกลือนะคะ แล้วก็หมูที่เรา ทอดไว้เจียวไว้เมื่อกี้ค่ะลงไป ต้มเลย แต่หยดซีอิ๊วดำลงนะคะ1 2 3หยดก่อนนะ เมื่อกี้แต่เติมน้ำไปนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันไว้ค่ะ ตอนแรกจะใส่เกลือลงไปแล้วเนาะ อันนี้เป็นรสดีนะ น้ำปลาค่ะ ซอสหอยนะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลแต่จะใส่เยอะหน่อยเนาะ เพราะว่า ต้มพะโล้จะต้องมีรสหวานใช่ไหมคะ หวานแล้วก็เค็ม โอเค แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยให้หมูของเรามันเปื่อยแล้วก็นุ่มนะคะ คนค่ะ อันนี้เป็นหอมหัวใหญ่นะคะ แต่จะใส่ไปเพิ่มความหวานแล้วก็ความนัว แล้วก็ไข่ต้มของเรา ไข่พะโล้ของเรานะคะทุกคน นี่เราจะตุ๋นลงไปนะคะ เพื่อให้ไข่เขาเปลี่ยนสีเนาะ จากสีขาวเป็นสีน้ำตาลนะคะ แต่เรา หมูไต่ก็ไม่เป็นนะทุกคน แต่ก็งง ไม่เป็นไร ขอให้อร่อยก็พอ โอเค เราก็จะตุ๋นไว้นะคะ ให้ทุกอย่างลงตัว อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ผักก็เป็นอันว่ากินได้เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ดูสิคะ น่ากินไหมคะ ไข่พะโล้ยั่วๆ ดูค่ะ ทุกคนดูคำนี้ แต่ขอคำนี้แล้วกัน เอาผักออกก่อนแป๊บนึง ทุกคนค่ะ ไปค่ะ โอ้ยทุกคนเนื้อนี่ค่ะ แล้วก็ราดด้วยน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ตามด้วยน้ำแล้วก็ผักค่ะ น่ากินไหม โอเค ไปค่ะ กินข้าวกันค่ะ เยี่ยม ไปค่ะ ว้าว โอเค ไปค่ะทุกคนค่ะ กินข้าวกันค่ะ ไข่พะโล้ของไต่ น่ากินไหมคะไปค่ะ
น่ากินค่ะ
เอ้า ไปกินข้าวค่ะ
ค่ะ
ดีดี
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมากินไข่พะโล้
หมูตุ๋น
หมูตุ๋นเด้งๆเลย นี่คือข้าว
เอา
อร่อยมากเลย
ร้อนไหม อร่อยไหม อร่อยไหม งั้นเรารีวิวก่อน รสชาติเป็นยังไงคะ
รสชาติก็คือ แม่รีวิวเองไม่รู้จัก
เอาโนรีวิวให้แม่ก่อน
รสชาติก็คือนะคะ ออก อะไรนะ
มันออกยังเอาชิมดูใหม่ ชิมดูเป่าด้วยนะ
เล่นกับน้ำนะ
เอาก็เอาหมูกับไข่ไปสิ อิ่มก่อน
รสชาติก็จะเค็ม
หวานหวาน
หวานหวานเค็มเค็มแต่ไม่เค็มมากนะ
อร่อยไหมทีเนี้ย
เค็มพอดีกลัว
หมูไปด้วยนะคะ เยี่ยมจังเลย <laughs> โอ้
ร้อน
ร้อน ตักน้ำมาไว้กิน
ร้อน
<laughs> เป่าได้ไหมเรา
สวัสดีจ้า
ก็ทุกคนค่ะตายนะคะ กับน้องปายนะคะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ก็ ไม่แน่ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมตายอะเป็นว่ากับข้าวที่เราทำเองที่บ้านอะมันจะมีรสชาติที่อร่อยเหมือนมันมีพลังขึ้นมา ทุกคนเป็นไหมคะ อันนี้ค่ะตายจะบอกว่าน้องปายเป็นยังไง
อร่อย
อร่อยแบบไหน
อร่อยมาก
สุดยอดเลยใช่ไหม สุดยอดค่ะ อร่อยแบบ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ ยังไงนะคะ ก็ขอให้ทุกคนกินข้าวอร่อยๆเหมือนกันนะคะ อีกสักคำดิ โอ้ยเฮียจะนะ โอ้โห โอเค บ๊ายบายค่ะ นี่เบิ้งขี้โพกว่าแล้วพุ่นอ่ะ เบิ้งขี้โพกว่าล่ะ ปิดไว้เลย เดี๋ยวออกไปเที่ยว จงไว้ โอเค เอาแบบนี้ใช่ไหม